ต่างๆที่จังหวัดสุรินทร์ได้ออกไปแล้ว นะครับ ก็พิจารณาร่วมกันว่า เราจะ ต้องดูว่า ในหลาย ๆ เรื่องเราจะต้อง มีมาตรการที่เข้มงวดเพิ่มขึ้นหรือไม่ เพราะว่าในขณะนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็เริ่มมีการระบาดรอบ2กันมากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันชายแดนของจังหวัดสุรินทร์ติดกับประเทศเขมรนะครับ ก็ยังไม่มี สถานการณ์ที่รุนแรงมากนัก เราก็เลยมาปรึกษาหารือกันว่า มาตรการที่จังหวัดได้ออกประกาศไว้แล้วเนี่ยเรื่องของการควบคุมการขนส่ง ต่างๆ ก็ให้ หน่วยที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแล ให้เข้มงวดนะครับ อย่าปล่อยปละละเลย รวมถึงการตั้ง ผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่ด่านชายแดน ซึ่งได้ตั้งในอำเภอกาบเชิงเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ หากเกิดมีสถานการณ์ผิดปกติอะไรนะครับ ให้ท่านในอำเภอกาบเชิงเป็นผู้สั่งการในเบื้องต้นได้ครับ ในพวกนี้ก็ฝาก นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยกันดูแลนะครับ โดยเฉพาะ ยังมีเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับ ซึ่ง ได้รับแจ้งจากทางหน่วยงานของกระทรวงแรงงานว่าก็ยังมี แรงงานของเมียนมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อยู่หลายร้อยคน ก็ฝากให้ช่วยกันดูแลนะครับ หากพบว่ามีอาการผิดปกติประการใด โดยเฉพาะแรงงานที่กลับเข้ามาในจังหวัดเราตั้งแต่ประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ให้รีบแจ้งทางหน่วยสาธารณสุขเพื่อเข้าไปเทส ไปตรวจสอบว่าได้มีการติดเชื้ออะไรมาหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ณวันนี้ที่ได้รับแจ้งก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ปลอดภัยอยู่ แต่เราก็อยากจะเชิญชวนกันช่วยระมัดระวังป้องกันดีกว่า เราไม่ประมาทนะครับ เพื่อให้คนในจังหวัดของเราปลอดโรคปลอดภัยต่อไปนะครับ อีกประการหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือลูกๆหลานๆที่ไปชุมนุมกันจำนวนมากๆนะครับ ก็อยากให้ใส่แมสนะครับ ระมัดระวังตัวเองด้วย ไม่อยากให้ มีการไปเชื้อแพร่ระบาดมาจากกลุ่มคนที่ไปรวมกันจำนวนมากๆนะครับ ก็ฝากลูกหลานไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ